นี่มันอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นไอ้ปืนนี้มันคืออันใด ราด ราด เฮิร์ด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  มา ว้าย จบไปแต่โคเฟอร์ แม่ไปไม่ถึงไง ขึ้น วิ่ง กระโดดนั่งย่อโคตรกระจำ เดี๋ยวแล้วมันไงต่อเนี่ยเดี๋ยวกดปุ่มมั่วแบบ1 2 3 4 4 4 4 5 5 0 0 Q What the นี่มันอันใดกัน ยิวเดี๋ยวเห็นถังแดงๆแล้วมันให้อย่ากิ้งหนีให้อย่ากิ้งหนีอยู่เฉยๆถัง อยู่เฉยๆถังอยู่เฉยๆโอเคเห็นแล้วมันใส่ อ่ะ What the fuck ไอ้ลองสักตัวแล้วกัน ไอ้น้องสาวนอนอะไรตรงนี้หรือ นอนอะไรตรงนี้หรือตอบหน่อยน้องสาวอย่ามัวนอนงี้ เอ้ยแล้วไอ้ปืนนี้มันลืมแล้วมันใช้ทำยังไงดับไป ยิงยิงว้าวแม่บินไปเลยน้องสาวบินบินบิน อย่างวัด ฟิต งอเจ๋ง เอ๊ะแขน วัตรัดวัตดับวัตดับฟัก ดีโหลดอ้าว อ๋อเดี๋ยวขึ้นใหม่ โอเคขึ้นใหม่ โอเคฟีด ฟีด เดี๋ยวมันแข็งใช่ไหม
Look at that booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty.
ซาร่าผมอยากจากคุณไปเลยผมขอโทษแต่ผมต้องไปจริงๆอ่ะ ผมต้องไปจริงๆผมขอโทษผมกราบเลยก็ได้ซาร่าผมกราบเลยก็ได้ผมขอโทษผมขอโทษซาร่าผมขอโทษผมขอโทษซาร่าผมขอโทษ ซาร่าผมขอโทษ ผมขอโทษ ไม่เป็นไรที่รัก ไม่เป็นไรค่ะที่รักฉันเข้าใจคุณค่ะคุณไปเถอะ จริงเลยที่รัก จริงเลยที่รักโอ้ผมรักคุณมากเลยแต่ก่อนจะไปผมขออะไรหนึ่งอย่าง อะไรเหรอคะ ขอบคุณมากขอบคุณมากที่รักผมจะไม่มีวันลืมคุณ เดี๋ยว vehicle แล้ววะ ฮ่อเดี๋ยว ผมชอบรถไฟ พี่ตูนอยากเห็นคนไทยบินได้ NPC นี่มันคืออันใด น็อก เอ๊ะคุณดี ไงมึงถือ แม่ช่วงนี้หิวแปลกๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆกูปะ โอเคฮะลุงมองกล้องครับขอบคุณมากครับโอเคนะ3 2 1ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวแล้วไอ้อันนี้มันคืออะไรเนี่ย อ๋อโอ้โหมันฝ้าเหลือเกินสายตาสั้นเลยแป๊บหนึ่ง อะไรอันนี้ใส่ อ๋อเดี๋ยว โอ้น้องสาวน้องสาวรู้สึกดูดีมากเลยนะจ๊ะ รู้สึกเหมือนเราจะมีชะตาผูกกันตั้งแต่ชาติสมัยก่อน รู้สึกถูกกันชะตากันเหลือเกินอยากไปหาอะไรกินกันไหมจ๊ะ ไม่ค่ะทำไมน้องสาวทำร้ายพี่ เราสามีชะตากรรมถูกกันแต่ชาติปางก่อนนะ ไม่ถูกกันค่ะเชื่อหนู อย่างนี้ อย่างนี้ ถ้างั้นพี่มีของขวัญให้อย่าง What the fuck What the fuck What the fuck ไม่อึดจัง What the ไม่อึดจังอ่ะ เย่ตายสักที สู้ความเว้งวังอันไกลโพ้น Selfie time
Everybody do the flop.
ด้วย game นี้มีส่วนเสริมด้วยเราก็โหลดมาเต็มเชียว แป๊บนึงอะไรเนี่ย เบเมก แม่ตัวนุ่มนิ่มน่ากอดลุกขึ้นมาเนี่ยลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเอาเบนลูกเบนเดี๋ยวเอ็งอยู่เฉยๆไว้ก่อนนะเอ็งอยู่เฉยๆไว้ก่อนนะ เบอย่าเต้นอย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้นยังไม่ได้เปิดเพลงอย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้นบอกว่าอย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้นเต้นซะมันเชียวโอเคขอบคุณมากเบแม็ก เดี๋ยวไอ้ลูกนี้มันลูกอะไร ลุงรับนะ โอ้โห แม่เต้นก็สนุกดีจริงๆ เพื่ออิสรภาพ มาไอ้ลูกหมาเข้ามา เข้ามา อิสรภาพ ขณะนี้เราจะมาทดสอบตัว jetpack รุ่นตัวท็อปกันนะว่าจะเป็นไงเอาเตรียมตัวปล่อย3 2 1พิว อุบลา แม่มใช้งานได้ดีจริงๆ โอเคสู่สุคตินะ ยังไม่ตาย
Go, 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 shorty. It's your birthday.
โอเคงั้นก็ช่างมันขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูจนจบคลิปนะฮะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็ ตัดคลิปตัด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 คลิปครับผม